สวัสดีครับเกษตรวันหยุดเพื่อชีวิตที่ดีกว่าบ้านสวนทิพย์สมบัตินะครับวันนี้วันที่30วันที่1สิงหานะครับวันนี้เราจะมาทำ ปลูกปลวก เพาะเห็ดปลวกกันนะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่เราจะเพาะเห็ดปลวกให้สำเร็จก็คือหนึ่งนะครับเราก็ต้องสร้างป่าก่อนนะครับเรื่องนี้ อันนี้คือโคกหนองนาเรานะครับอันนี้เป็นส่วนของโคก ที่เราขุดสระขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเลี้ยงจอมปลวกไว้2จอมปลวกครับตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู วัตถุดิบก่อนนะครับที่เราจะมาเพาะนะครับ อันนี้ทำให้เห็ดปลวกหวานก็คือนะครับเกลือ น้ำตาลนะครับ เป็น อาหารของจุลินทรีย์ เพิ่มขนาด จอมปลวกนะครับเพิ่มขนาดเห็ดปลวกให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ อันนี้ต้องเลือกมาจาก จาวปลวกที่มีเห็ดปลวกขึ้นนะครับ ถ้าจาวปลวกไหนที่ไม่มีเห็ดปลวกถึงเรามาเพาะก็ เห็ดจาวปลวก จาวปลวกตรงนั้นก็จะไม่มีเห็ดปลวกขึ้นนะครับ ขั้นตอนเราก็จะมาละลายน้ำตาลลงไปนะครับ ในน้ำ นะครับนี่ เราเอาสักครึ่งถุงพอนะครับ น้ำประมาณ15ลิตรหัว แล้วเราค่อยไปผสม ต่อไปก็ใส่ เกลือลงไปนะเกลือนี้ก็จะเค็มนะครับ ใส่ลงไปสัก2ช้อนแกงนะครับนี่ เพิ่มความหวานให้เห็ดปวกนะครับ ต่อไปก็จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ นี่นะครับเราก็เทลงไปเลยนะครับ โอเคเต็ม ทีนี้เราก็ คนๆ ทิ้งไว้สักครู่นะครับให้ จุลินทรีย์เดินก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราพาไปดู จอมปลวกที่เราจะมาเพาะ วันนี้นะครับเรามีเป้าหมายอยู่3จอมปลวกนะครับ สวนของเราก็จะรกๆหน่อยนะครับสไตล์เกษตร กสิกรรมไร้สารพิษนะครับ อันนี้เราปลูกหญ้าเนเปียไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนะครับ นี่สวนมะพร้าว มีมะพร้าวอยู่5ต้น อันนี้นาปลอดสารเรานะครับ เป็นนาข้าวเพื่อสุขภาพนะครับอันนี้เป็นข้าว มะลิดำหนองคายนะครับ ในนาตัวนี้เรา เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนะครับ นี่คือเป้าหมายของเรา ที่เรา ถาง เตรียมพื้นที่นะครับก็จะมีจอมปลวกอยู่นี้นะครับ หลายคนปลูกป่า ชอบทำลายจอมปลวกนะครับฆ่าปลวก บางท่านก็ ใช้ยาสารพิษรองก้นหลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นพูลิดานนะครับ อันนั้นเป็นเกษตรเคมีนะครับ อันนี้ก็ กิ่งที่เราเพิ่งมาตัดเตรียมพื้นที่เมื่อวานนะครับ เราก็จะนี่จากเจ้านี่ จอมปลวกนี่นะครับ เป้าหมายไปถึงนู่น จอมปลวกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แล้วก็มาถึงนี่ นะครับ ก็จะทำให้รกๆนิดนึงนะครับจะได้รักษาความชื้นนะครับ เหมือนในป่านะครับ มาถึงจอมปลวกนี่นะครับ อันนี้ต้นแดงที่เราปลูกไว้นะครับ บนจอมปลวกที่แรงๆนะครับ ก็เจริญเติบโตดีนะครับเพราะว่า ใน ปลวกมันจะสร้าง ฮิวมัสนะครับเป็นสารอาหาร ให้พืชนะครับ กับต้นสะเดานะครับอยู่บนจอมปลวก โอเค อันนี้คือเป้าหมายที่เราจะ ราดจุลินทรีย์ เชื้อเห็ดปลวกวันนี้นะครับ อันนี้เป็นไผ่เก้าดาวนะครับ ปีนี้ก็คงจะโตนะครับไผ่เก้าดาว กับอีกเป้าหมายหนึ่งอันนี้เป็น พยุงมาดากัสการ์นะครับนี่ เหมือนมะขาม พยุงไหหลำพยุงเวียดนามก็มีครับ นี่ก็สะเดา ปลูกคู่กับต้น มะม่วง อันนี้จอมปลวกตัวนี้เพิ่งขึ้นนะครับ หลังจากเราปลูกป่าไป5 ปีบนคะนามันก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็น ที่สำหรับ สร้าง ทดลองอีกตรงหนึ่งโดยไม่ต้องใช้จอมปลวกก็คือเราเอาไม้มากองนะครับ แล้วเราก็ เอาดินมาถมนะครับ เพื่อให้ปลวกมันมากินนะครับสังเกตดูนะครับอันนี้คือไม้ บริเวณนั้นคือเราถมขึ้นไปแล้ว บนจอมปลวกเราก็จะปลูก บนจอมปลวกเทียมเราก็จะปลูก ต้นไม้นะครับนู่น เห็นไกลๆก็คือขนุนนะครับ ตรงนี้เราก็จะถมมาถึงนี่ นะครับ เอาเศษไม้มา ล่อปลวกนะครับ บนจอมปลวกเทียมเราก็จะปลูก ต้นไม้นะครับแต่ตอนนั้นเรายังไม่มีระบบน้ำมันก็เลยตายนะครับ ส่วนตัวนี้ต้นขนุนนะครับ ขนุนนี้ปลูกในร่มได้นะครับเพราะว่า เป็น ผลไม้ที่ออกลูก ในลำต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นมะม่วงอะไรนี้นะครับ เพื่อนๆต้องปลูก กลางแดดนะครับ มะพร้าว เราก็เพิ่งไปตัดแต่งกิ่งออกมา กับอีกไม้หนึ่งที่เรา จะเพาะ เห็ดปลวกก็คือนู่นนะครับ เห็นไกลๆนู่นไหมครับอันนั้นคือ จาวปลวกเช่นกันนะครับ อยู่บนคะนานะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ คะนานี้เราเพิ่งมาทำปีนี้นะครับโดยใช้ จอบนะครับขุดช่วงโควิดนะครับ บนคะนาแล้วก็ปลูก อันนี้ก็คือต้น อ้อยนะครับอันนี้สังเกต อ้อยกำลังแตกตานะครับ เดี๋ยวเราจะก็ มาดูจอมปลวกที่เราจะ เพาะเห็ดปลวกนะครับ นี่นะครับเป้าหมาย บนคะนาตัวนี้เราก็ปลูก มะขามเทศเพชรนนไทยนะครับปีนี้ เราก็จะโน้มกิ่งมาทางนาเราแล้วก็ ให้ ใบมันหล่นลงนาข้าวเรานะครับ นาข้าวของทนายก็จะ มีแต่หญ้านิดนึงนะครับสังเกตดูนะครับ มันเป็นนาข้าวหรือนาหญ้านะครับ ตัวนี้เราตัดหญ้าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดอีกรอบหนึ่งนะครับรอให้หญ้ามันออกดอกเยอะกว่านี้นิดนึง นะครับหลังจากนั้นเราก็จะปล่อย น้ำลง แล้วก็ ตรงนี้เรา น่าจะเลี้ยงกุ้งนะครับสัก 2,000 บาท ตัวละ25 20 สตางค์นะครับ ตัวนี้ขณะนี้เราวางแผนว่าจะปลูกต้นอินทผลัมนะครับ โอเคต่อไปแล้วก็ รดน้ำ เอา หัวเชื้อที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะครับมาลด นะครับราดบริเวณจาวปลวกหลังจากนั้นแล้วก็จะนี่ สูบน้ำลดนะครับ ก็ เราเพิ่งเดิน ระบบน้ำนะครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ก็พอใช้ได้ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มขั้นตอน การลด น้ำจาวปลวกก่อนนะครับ เราก็จะใช้ประมาณ ประมาณ2 ลิตรนะครับแล้วก็ใส่บัวรดน้ำนะครับ อันนี้สูตร บัวรดสูตรอาจารย์กมลนะครับก็คือเอาช้อนมา แทนหัวนะครับมันก็จะกระจายดีนะครับ เราก็เลี้ยงไก่ด้วยนะครับเป็นไก่ รสแดงนะครับไก่กึ่งเนื้อกึ่งไข่แล้วก็ตัวนั้น ผสมกับไก่พันไข่ออกมาก็ประมาณนั้นเป็นลูกครึ่ง นะครับ ถ้าเป็นรสแท้ๆก็จะเป็นสีแดงๆนั่นนะครับอันนี้เป็นลูกผสมนะครับ กึ่งเนื้อกึ่งไข่ แล้วเราจะมาติดตามดูนะครับว่า รดไปแล้วประมาณกี่วันนะครับมันถึงจะออกดอกนะครับ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ การเพาะ เห็ดปวก จาก โคกของเรานะครับสวัสดีครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราลด จุลินทรีย์จาวปลวกไปหมดแล้วนะครับจุลินทรีย์เห็ดปลวกไปหมดแล้วหัวเชื้อไปหมดแล้ว ก็ตามด้วยการรดน้ำนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำ ในบ่อของเรานี่นะครับที่กักเก็บ ไว้นะครับ มารดต้นไม้นะครับ แล้วก็ถือเป็นการ รดเห็ดปลวกไปด้วยในตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จัดไปเลยนะครับ ด้วย ฝนเทียมนะครับ รดใส่เห็ดปลวกจอมปลวกไปเลยนะครับ พอ สวนเราก็จะรกๆอย่างนี้นะครับทนายสไตล์ขี้เกียจนะครับ สไตล์ธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่นะครับสไตล์ธรรมชาติไม่ใช่สไตล์ขี้เกียจนะครับ ก็รดให้ชื้นนิดนึงนะครับเพื่อ ให้เห็ดปลวกมันออกนะครับ พอ เห็ดปลวกมันได้รับ เชื้อ ได้รับความชื้นนะครับมันก็จะ เจริญเติบโตขยาย เชื้อนะครับ แล้วก็ จะแตกดอกนะครับเจริญเติบโต แตกดอก ออกผลนะครับ นี้เป็นหญ้าเนเปียนะครับเราปลูกไว้ ก็จะสูงประมาณ2 เมตร เดี๋ยวเราก็จะ มาตัดออกนะครับ เอาไว้แต่ต้น ไผ่เก้าดาวนะครับ นั้นต้นมะเม่ายักษ์นะครับ ก็รดไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคการรดเราก็ง่ายๆตามนี้เลยนะครับ ใช้ท่อพญานาคไปเลยนะครับ นี่นะครับเจ้าปลวกของเรา ทุ่งนาของเรา เรารดไปเลยนะครับ ให้มันชุ่มไปเลยนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทนายจะรดเจ้าปลวกต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ